บัดนี้ เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสอง วันที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายวันชัยกรภาพรหัสสองสองศูนย์ ขอเปล่งวาจาสัตยาพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระสัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่สมเด็จหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเลสุอัตตาคจันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสนาโตสังฆโมคทังสักเกกาเมจลุเปคิลิสิอรัตเตจันตลิเควิมาเนทิเประเตจคาเมตลุวนาคาเต เทหวัตุมหิเกเตภุมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยคาคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาวจนังสัทโวเมสุนันตุธรรมสวนากโลยมทันตาธรรมสวนากโลยมทันตาธรรมสวนากโลยมทันตา มาสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัเทนะโสติเมหุตุสัพพทา นัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัเทนะโสติเมหุตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัเทนะโสติเมหุตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปณินางบุเรตวาปรเมสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมหนตุสัพพุปัตวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปณินางบุเรตวาปรเมสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัจเจนะมหนตุสัพพุปัตวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปณินาง บุเรตวาปรเมสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัจเจนะมหนตุสัพพุปัตวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติงมันจมันเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะดานตุหิตตหิโลกัตถะ โลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะอัตโขจตุนาสุดาวาสกายิกานาเทวานังเอตถโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตติง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพวะลหันเตหิทัสหิสเปหิอรหันเตอรหันเตหิทัสหิจโลกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆัญจะ ยานุนามยังปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามติอัตโคตาเทวตาภยตาปิ นามาภลวาปุริโสสัมมาชิตังวาพาหังภาเสระยภาสาลิตังวาพาหังสัมมิเจยเอวเมวะสุตาวาเสสุเอเวสุอันตรายตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิตวาเทตวาเอกมันตังเอกมันตังอันทังสุ เอกมันตาทิราโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาเสมหาสมโยภวาตัสมิงเทวกายาสมากตาอาคาตามหาอิมังธรรมสมยัง ตักขิตาเยวะอปราทิตะสังคันติอตโคปลาอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิกขโวสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกมังกังสุสาลติละเนตานิคะอิตวาอินทริยานิลาคันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตตวาสีลังเจตวาปริลังอินทคีลังโอหัจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจกุมตาสุทันตา สุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจเจจิภูตังสนังคตาเสนเตขมิสันติอบายภูมิงปหายะมนุสังเสหังเทวกายังปาลิปุเลสันติติอัตโคภควาภิกขุมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกาตาตุเส เนวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังทัสนาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปริตา อเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภเวสันติอนาคตมัตตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปริตา อวิสันติเลยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาสุกังมนาสิกโลธาปาสุสามิติเอวัมบันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ สิโลกัมมโนกสามิยถาภูมาตถสิตาเยสิตาคิริคาพลังปหิตตาสมาหิตาปุตุสิหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทานมนัสสาหุตาวิปัสสานมนัสสา วิลาภิญโยบัญจสเตยตวามเนกปิลวัฏเวโตมันยสัตตาสาวเกสาเนระเตเทวกายาภิกันตานเตวิชานาถาภิกโวเตจะตปะปะกลุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุละหุยานังอมนุสารทัสนังอเปเกสตมัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตลิงตังเอเกสหัสานังอมนุสารมัตถักทุงอเปเกนันตมัตถักทุงติสาสบาพุทธาหุงสัญจสพังปิญญาวะคิตวานจักขุมาโตมนยิสัตตาสาวเกสาเนนะเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เอโวหังกิตยิสเมคิละหิอนุปุปโสตัตตาตหัสสาวยะคาภุมาปิลวัตวาอิทิมันตชุติมันตวันมันตยสยนโมธรรมนาภิกามุภินังสมิติงวนังจาสหัสสาหิมวตายคานันตวานิโนอิทิมันตชุติมันตวันมันตยสยนโมธรรมนาภิกามุ ภิกขุนังสมิติงวนังสัตตากิตา ตัตตากิตาสิสหัสสายคานันตวานิโนอิทิมันตชุติมันตวันมันตยสยนโมธรรมนาภิกามุภินังสมิติงวนัง เจเตโสลาสลาหัสสายคานันตวานิโนอิทิมันตชุติมันตวันมันตยสยนโมธรรมนาภิกามุภินังสมิติงวนังเมตตาเมตตาปัญจสตายคานันตวานิโนอิทิมันตชุติมันตวันมันตยสยนโมธรรมนาภิกามุภินังสมิติงวนังกุมิโลเลชะคาอิโกเอบุลสันนิเวสนังมิญโยนังสัตตสหัสสังยคานังบริรูปัสสิกุมิโลเลชะคาอิโก โสภคาสมิติงวนังบุริมันจติสังราชาตตาลโทปสาติคันทัพพนังอธิปติมหาราชาสสิโสบุตปิตสะภาวะได้นมหาบาลาอิทิมันตชุติมันโตวันมันโตไสนโมธรรมนาวิกามุงพิงนองสมติงวนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตปิตสะภาวะได้นมหาบาลาอิทิมันตชุติมันโตวันมันโตไสนโมธรรมนาวิกามุงพิงนองสมติงวนัง ปัจจิมันตติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสสิโสปุตปิตสะภาวะอินทนามามหาภละอิทิมันตชุติมันตวันมันโตไสนโมธรรมนาภิกามุงพิงนองสมติงวนังอุตรังจติสังราชากุเวโรตปสาสติ จักขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตเวทสาภาโวหะโวอินทนามามหาภละอิทิมันตชุติมันตวันมันโตไสนโมธรรมนาภิกามุง ภิกขุนังสมติงวนังบุริมาทิสังทัตตาลโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจจิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจัตุโลทิสะสันตาลมานะอัตังสุวเนโอปิโลปัทเวเตสังมายาวิโนตาสาอาคูวัญจานิกาตตามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูสหจันทโนกามเตโทจักินุมันทุนิมันทุจะมานาโทปามัญโยจะเทวทุโตจะมาตะเลจิตตเทโนจะทันทัพโพนโรราชาโนตโพ อาคูปัญจสิโกเตเจวะเยมพะโลสุริยวจสาเอเตยัญเยจราชโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมติงวานางอาทาคูนาภาสานาคา เวสาลาสะ เวสาลาสหราชกากัมพลตตาลาอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาสตาลทาจาอาคุนาคาเอสติโนอิลามโนมหานาโคโสภคาสมติงวานางเยนาคาราเชสหสาหารันติพิปาริจาปกิวิสุทธาจักเวหายาสาเตวานามัชฌะปัตตาจิปะจิตตาสุปนาอิติเตสนามัง อภยันตทานาคาราชานะมาสิสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหายันตานาคาสุปนาสารมกังสุพุทธังจิตาวาจิระหะเทนะ สมุทังอสุราสิทธาภาตโลวาสวัสเตเตอิทิมันโตยตาติโนกาลกัญชามหาพิจมาอสุราธานาเวคตา เวปจิติสีติจะปะหาราโทนามุจิสหสตัญจะปริปุตตนังสเปเวโรจนามกาสนาหิตวาภะเลงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุง ธรรมโยธานิพัทธันเตวิกุณังสัมปติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาขมงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายาสกาสหเมตากรุณากายิกาอาโคเทวายาสสิโนสัสเสเตสัสสากายาสเปนันตปนิโนอิติมันตชุนิมันโตวันมันโตยสายโนโมธรรมนาภิกามุพิงทังสัมปติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูบุลกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูบุลกิตา อากาตานิบุลกิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาสโวเตโทสโกขาปะสโกปะกาบุเลนทัโตสเตเตสัสสากายาสเปนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยสายโนโมธรรมนาภิกามุพิงทังสัมปติงวนังอาตาคูสาภูเทวาชาลมาคิ อิคาลิวะอลิสกาจโรชาจะอุมมาปุปะทิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนจกาสุเลยรุจิราคูอาคูวาสมเนสิโนสัสเสเตสัสสากายาสเปนันตวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันมันโตยสายโนโมธรรมนาภิกามุพิงทังสัมปติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมากิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกา อาคาโคหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะละกามหาปะละคาอาโคเทวายาสสิโนสัตเตเตตาตากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันตชุติมันโตวานมันโตเสนโมธรรมนาวิกามุวินาสปติงวนัง สุกากโลมหาอรุณาอาคูเวกานาสาสหโอทารกายนะบมุขาอาคูเทวาวิจักขณาสตามัตตาหาลกจามิตกาจยสสิโนสันยังคาปจุนโนโสติตาอภิวัสติกาเตเสสตากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันตชุติมันโตวานมันโตเสนโมธรรมนาวิกามุวินาสปติงวนังเกมิยาตุสินายมากัตกาจยสสิโน สัมพิตกาลามาเจตาโชตินามาจะอาสวานิมาลาลาติโนอาคูอาทาโคปารานิมิตาสันติเตสตากายาสเพนะตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตเสนโมธรรมนาวิกามุพิงนาสปติวนัง สัพเตเตเทวานิกายาสัพเพนะตวานิโนนามันวะเยนะอังคัญเยเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมากีลังโอคาตินามนาสวังทักเคโมกาตาลังนาคัญจันวาสิตาติตังสุปมาปรมโตจัปตาอิทิมโตสหสนังกุมโลติโสจะโคโสภกาสมิติงวนังสหสัพพมโลกนังมหาพมาปิติตติอุปปันโนชุติปันโนพิตมากายโยเยตัสสิโส สัเสถาอิสระอาโคปัญเจปัจเจกวัสวัติโนเตสัญจะมาชโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเตเทเทววามะเก มาลาเสนาภิกามิปันสาการสามันทิยังเอถะ คันหาทาพันธถาลาเคนาพันธมัตุโวสมันตาบาริวาเลธามาโว มุญจิตาโกชินังอิติตาตามหาเสโนคณาเสนังอเปตยีปานินาตลมหาจะอลังกตวานัมเพระวังยถาบวุสโกเมโคทนยันโตทวิจุโกตถาโสปัจจุตาวติสังกุโหอัสยังวเสสัญจสพังวิญญายาววะคิตวาอันตกุมาโตมันตยิสัทธาลาวเกสาเนละเตมราเสนาภิกันตาเตวิชานาธาภิกโว เตจะตปะมังกลงสุตวาพุทธทสานังวีตาลาเคหิปากามุงเนสังโลมาปินชยงสัพเพวิชิตาสังขายอามาพยาติตายสันติโนโมทันติสหพุเตหิสาวะทวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสิเทวานาลายะปาลเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจตุโลกาคัมภีรกกา สมุทธาภูตุงหังคาจัตปมาจายะประสิทธิพวันตุเตชยชยตรณิธรณิอุตติธรณีนาทินาทิชยชยคโคลโตลานิสัยนิไลเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีรสมพีนาเกณฑะคะนาคีปิศาจภูตากาลีชยชยทุนิมิตาโลกีชยชยสิงคีสุตาตานามุขชาชยชยวารุณนามุขสัตตาชยชยจัมปานิทินาคากุลคันตกชยชยคัญจโกนตุลง สุรกะลาภูจงสิงหาคุยกาติปาชยชยวารุณนามุขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปูนะสุทธินรดี ชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตาเลสตาชยชยชยธรณีสันตินสตาชยชยมังคลาลัญญาภวะเกชยชยวารุณนยักเขชยชยลักขเสสุราภุชเตชา ชยชยพมเมทัคคานาชยชยราชาธิราชสัจชยชยปัทวิงสพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมาเหตุโลหะโลหะลินเทวาชยชยปัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะจะคูเวโลวาลุโนปิจะอัคคีวายโยจะปัจจุโนกุมาโรทัตตละตะโกอัตตาลสามหาเทวาสิทธิตาปัสสะ อาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะนาโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะสติภวันตุเตเอเตนะชัย เอเตนะพุทธเตเชนะโมโหติโหตุเตชัยมังคลัง ชยชยโยปิพุทธพุทธะสิริมโตยังมรัสสะยปาปิมโตปราชโยอุโกสมุติมันเตโมทิตาชยตถาธัมมะคณามเหติโนชยโยปิพุทธะสิริมโตยังมรัสสะยปาปิมโตปราชโย อุโกสมุติมันเตโมทิตาชยตถาอินทคณามเหติโนชยโยปิ พุทธะสิริมโตยังมรัสสะยปาปิมโตปราชโยอุโกสมุติมันเตโมทิตาชยตถาเทวคณามเหติโนชยชยโยปิพุทธะสิริมโตยังมรัสสะยปาปิมโตปราชโย อุโกยมติมันเตโยโมทิตายยะตถาสุปันนคณามเหติโนชัยโยปิพุทธสาสิริมโตยังมรัสสะปาปิมโตปราชโยอุโกสมุติมันเตโยโมทิตายยะตถานาคคณามเหติโน ชัยโยปิพุทธสาสิริมโตยังอายังมรัสสะปาปิมโตปราชโยอุโกยมติมันเตโยโมทิตายยะตถาสัพพมะคณามเหติโนชายันโตโพธิเลโพธิยามูเลสักกายานังนันทิวัฒโนเอวังตวันทิวิชโยหิสยสุชยมังคะเลอปาราชิลป อปาราชิตะบัลลังเกสิเขปัทวโปคะเลอภิเสเกสัพพะพุทธานัง นักขปโตปโมทัสสิสุนัขตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหุติตังสุขาโนสมุหุโตจะสุยิงสังพามะจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังมิมานิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวาละละพันทันเตปทักขิเนเตอัตถะละสาวติตาวิรุณหาพุทธศาสเนหาโลกาสุตาหนทะสหสัพเพหิยาติภิ สุนันตุพนโตเยเทวาสมิงเทนะทาเนอธิคตาธิกายุยุกาสตาหนตุสุตาหนตุสัพพทาสักขันตุ สัพพะสัตตานังรักขันตุชินาสาธนังยากาจิ พัฒนาเตสัมเปภูเรนตุมโนรัฐายตกาเลปาวสันตุวสังวสาวลาหกาโลคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยัตถาละหัง บทสวดธรรม นิยามสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัจจิยังวิหารติเชตะวเนอนาคาเป็นทิกัสสะละเมตตะโขภควาภิกขุมันเตสิ ภิกขโวติพระพันเตพระทันเตสิเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเว อัตตาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมานิยามตาสเปรังอรานิจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาจิกเตอจิกขติเอเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภาชติวิรณีกรติสเปตังสังขารานิจาติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังอทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาจิกเตเทเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวาลติวิภัชติอุตนิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังอทิตาวสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมา อนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาจิกเต อจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทาเปติวิวาลติวิภัชติอุตนิกโรติสัพเพธัมมานัตตาติ อิธรรมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดพระเทกรัตตคาถา อตีตาอตีตังนานวาขเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และทัตติธรรมหินันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปันตังวิธานะมะนุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นยังแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นของแก่กับคนเพราะคุณการที่นั้นไว้อัจเจวะกิจจัตมาตัปปังโกชัญญามานาสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะฮิโนสังคลันเตนะมหาเตเนนะมัจจุมาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตามตันทิตังตังเวมัตเตกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม เราสวดธรรมะสังเวคปัจจเวคณะสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตามชีวิตของเราชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณะความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพัง เราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกโยหาจีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันธ์ปราศจากวิญญาณเจโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเศษสติจากสันทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะประดุจดังว่าต้นไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จาวัตตาสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวานิโรชันติขันธ์เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังโวปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายทั้งเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะทั้งหลายสัตว์จะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มาลิงสู่จมลิงทะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะ เทวะหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพระเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทวาสมิงทาเนอธิกตาธิกายุกาตาหุตุสุตังตุทุกขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุตาหุตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกาสุตังหุตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพยาติกา สุตังหุตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพ ปิสาสัพเพยักษ์ยักขาสัพเพเปตาสุตังหุตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุตังหุตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขตาสุตังหุตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวา สุตังหุตุทุกขามุญจันตุสัพเพสมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตกันติมยะอิติภวานะโมโพธิสัตโตกันติมยะอิติภวานะโมโพธิสัตโตกันติมยะอิติภวา บทสวดปฏิทานคาถายาเทวตาสันติเวลาวาสินีสุเปคะเลโพธิคะเลสหิงนหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุภวันตุอุชิตาโสติงกโลนเตทาวิหารามันทะเลเทราจมัจจานวกาจภิกขโวสารามิกาทานาปติ อุปาสกาคามาจเตสานิคมาจิสลาสัปปานะภูตาสุตาภวันตุเตจราพุชาเยปิจอันทะสัมภวา สังเสทจาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังธาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุพลาสังโฆโหนตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจะอัมเหระคตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัปปาปุเนยามะธัมเมริยวเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธศาสเนสัมมาปาลังปเวชชันโตกาเลเทโวปวัสสันตุ มุติภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตถจังนิจังละขันติ พุทธกังเอวัง ธัมเมนะราชาโนปจังละขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยชนคถาทุกขปตตานิทุกขาพยาปตตานิพยาโสกปตตานิโสกาวันตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตตาจัมหิ สัพพตังบุญญะสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติติยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตังหนตุสัจจันตุเทวตาคตา วสุสุมังคลคถา หนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง หนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตนะระคัมมนามิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงทั้งมีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร้อมน้อมส่ง อานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผล ให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ